สวัสดีครับ Kampanat Ton ครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ Ton and Toys ตอนนี้ผมอยู่ที่ Siam Discovery ครับ EP นี้จะพาทุกคนมาทัวร์ร้าน Rolife สาขา Siam Discovery ครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Kampanat Ton ครับผมขอฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูร้าน Rolife สาขา Siam Discovery กันครับ สำหรับร้าน Rolife สาขา Siam Discovery นะครับผมก็อยู่ที่ Siam Discovery ชั้น 2ครับผมอยู่ตรงข้างๆกับร้าน Loft นี้เลยนะครับ สำหรับร้าน Rolife ที่ Siam Discovery นี้นะครับก็เป็นร้านสาขาที่ 2 ครับผมของ Rolife นะครับที่มาเปิดในประเทศไทยครับผมผมได้เคยทำคลิป ร้าน Rolife สาขาแรกไปแล้วนะครับอยู่ที่ Central Westgate ครับผมก็แวะไปรับชมกันได้นะครับคลิปนี้ก็พามาดูเป็นสาขาที่ 2 ครับผมอยู่ที่ Siam Discovery นะครับตรงนี้ก็จะมีเป็น display นะครับผมที่โชว์เป็นแบบงานบ้านจิ๋วห้องจิ๋วต่างๆนะครับผมของ Rolife เขานะครับก็ใครที่ติดตามชื่นชอบ ของ Rolife นะครับผมสินค้าของ Rolife ก็จะรู้ว่าเขาจะเด่นๆในการทำของจิ๋วอย่างนี้นะครับผมเป็นแบบบ้านจิ๋วห้องจิ๋วร้านอาหารจิ๋วเป็น shop เป็น store ต่างๆนะครับขนาดเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับผมตรงนี้ก็ มา โชว์แล้วก็ต่อๆกันเป็นแบบ เป็นคอนโดเลยนะครับเรียงกันเป็นชั้นๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ก็เป็น display ที่ทางร้านได้จัดเอาไว้ให้ดูกันนะครับว่ามีสินค้าอะไรแบบไหนขายบ้างนะครับผม ตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับก็ จะเป็น ธีมคริสต์มาสนะครับผมที่ผมมาถ่ายช่วงนี้ก็เดือนธันวาคมแล้วใกล้ช่วงคริสต์มาสแล้วนะครับก็จะมีเป็น สินค้าต่างๆให้เข้าธีมนะครับเผื่อใครอยากจะได้ ของไปตกแต่งห้องตกแต่งบ้านนะครับในช่วงคริสต์มาสนี้นะครับผมเนี่ยก็จะมีเป็น สินค้าของเล่นของตกแต่งต่างๆน่ารักน่ารักนะครับในธีมคริสต์มาสแบบนี้เลยนำมา จัดโชว์อยู่ด้านหน้าร้านตรงนี้ด้วยเลยนะครับให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับนี่ของเขาน่ารักจริงๆนะ เนี่ยก็จะมีเป็น ของสะสมลายต่างๆนะครับผม นี่ อย่างเช่นเป็นแบบงานไม้นะงานไม้ประกอบแบบนี้ครับคล้ายๆแบบ feel คล้ายๆเหมือน จิ๊กซอว์เนาะแต่ว่าเป็นแบบเป็นสามมิติแบบนี้แล้วก็หมุนได้ด้วยมีไฟมีแสงแบบนี้นะครับ นี่ไปตกแต่งห้องตกแต่งบ้านกันได้น่ารักมากๆเลยนะครับผม นี่ก็จะราคา 1,400 บาทนะครับสำหรับ เซ็ตม้าหมุนอันนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นแบบ เป็น book nook นะครับผม เป็นธีมคริสต์มาสแบบนี้เลย ก็จะเหมือนกับที่โชว์อยู่ ตามตัวอย่างแบบนี้นะครับผมที่จะเป็นแบบ วางบนชั้นหนังสือเนาะคั่นระหว่างหนังสือ อย่างนี้นะครับ เป็น feel เหมือนกับ เป็นบ้าน อยู่ในตู้ในชั้นหนังสือของเราได้นะครับน่ารักน่ารักแบบนี้ เนี่ยก็จะมีแบบ ช่วงนี้ก็คือจัด ธีมคริสต์มาสคือ เยอะมากๆเลยครับมีหลาย หลายชิ้นนะหลายแบบโอ้โหนี่อันนี้อลังการมากเลยเนี่ย เป็นเหมือนแบบเหมือนเป็น shop ใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ มีหลายแบบเลยมีแบบต้นคริสต์มาสด้วยก็มีอย่างนี้นะครับ หรือมีเป็นแบบเป็นบ้านคริสต์มาสเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้ครับนี่ เนี่ยเป็น shop โคโค่ shop คริสต์มาสแบบนี้นะครับ นี่ครับแบบนี้ เล็กๆน่ารักดีเป็นแบบ มุมห้องนะมีต้นคริสต์มาสมีโซฟาเก้าอี้โยกอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยก็เป็นแบบ ที่วางคั่นระหว่างหนังสือบน shelf หนังสือตู้หนังสืออะไรแบบนี้นะครับผม ก็เป็น shop ต้นคริสต์มาส ประกอบแบบนี้นะครับแล้วก็มีซานตาคลอสหมุนรอบต้นคริสต์มาสด้วย จะพาเข้าไปดูข้างในร้านเพิ่มเติมกันนะครับผมก็ที่สาขาที่2นี้ก็อาจจะเล็กกว่าที่สาขาแรกที่เซ็นทรัลเวสเกตหน่อยนะครับก็รวมๆร้านก็จะมีพื้นที่อยู่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี ด้านข้างนี้อีกโซนหนึ่งนะครับผมก็จะมีพื้นที่ร้านเท่านี้นะครับสำหรับสาขา2แต่ว่าสินค้าคือ มีเหมือนกันเลยมีแบบ หลากหลายลาย นะที่ของ Rolife เขาผลิตออกมาขายเนี่ยก็คือมีเหมือนกันนะครับสามารถมาซื้อได้ทางที่สาขานี้หรือว่าที่สาขาแรกก็ได้นะครับใครสะดวก สาขาไหนใกล้ตรงไหนก็คือ ไปเลือกซื้อกันได้เลยนี่ตรงนี้พามาดูเป็นตัวอย่าง display อีกอันหนึ่งของ Rolife นะครับเป็นแบบบ้านจิ๋วอย่างนี้ แล้วก็มีเป็นงาน art toy กล่องสุ่มของเขานะครับของ Rolife เนี่ยเขาก็มา ตกแต่งอยู่ในฉาก display แบบนี้ด้วยนะครับ ประกอบฉากเขาแบบน่ารักน่ารักนะเข้ากันกับฉากต่างๆเผื่อใครอยากไปประกอบแล้วก็มาเล่นตกแต่งแบบนี้ได้ด้วยนะครับนี่มีตัวอย่างให้ดูกันเลย เนี่ยแล้วก็จะมี item ต่างๆนะเช่นแบบมีหลังคาแบบนี้ครับผม มีแบบฝาปิดด้านข้างแบบนี้ก็มีแยกขายด้วยนะครับ เนี่ยแล้วก็เป็นพวก เป็นธีมต่างๆเป็น ร้านหนังสือ เป็น tea shop เป็นห้องนั่งเล่นห้องนอนห้องครัวอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยก็มีสินค้าให้เลือก หลากหลายเช่นกันนะครับ นี่อันนี้เซตนี้ก็จะเป็นแบบเป็นระเบียงนะครับ มีเก้าอี้มีโต๊ะมีร่มอะไรแบบนี้นะครับผมเนี่ยต่อเป็นแบบ ชั้นยื่นออกมาแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ติดเป็นหลังคานะ ก็เอานี้มาต่อปิดแทนหลังคาก็ได้ อันนี้ราคากล่องละ500 บาทนะครับนี่ก็จะมีเป็นแบบนี้ด้วย นี่แล้วก็เป็นแบบเป็น shop เป็นร้านเบอร์เกอร์ ต่างๆนะครับ ร้านกาแฟ ห้องนั่งเล่นมีห้องนอน แบบนี้ก็จะราคา 1,200 บาทครับ อันนี้ก็เป็นแบบ กล่องทีวีโชว์แบบนี้เลยนะครับ เป็นเหมือนเป็นสวนสนุกเนาะชิงช้าสวรรค์อะไรแบบนี้ครับผม เนี่ยก็คือเซตนี้นะครับ นี่เขาบอกต่อประกอบไม่ต้องใช้กาวเลยนะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะแบบง่ายต่อการประกอบนะครับผม ใครที่สนใจนะชอบแบบนี้ก็ ซื้อไปต่อกันได้เลยนะครับ มาดูกันต่อนะครับ ทางด้านในร้านตรงนี้ก็ จะเป็น display ของเซตต่างๆ โชว์ให้เห็นกันนะครับ เป็น shop เป็นร้านต่างๆ อันนี้เซต จะใช้พื้นที่ในการวางใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับสำหรับแต่ละเซตเนาะแบบนี้ เป็น bookshop นะครับ ราคา 1,200 บาท แล้วก็เป็นแบบ อื่นๆนะธีมอื่นๆ ร้านอื่นๆ ร้านต่างๆ แบบนี้กันไปนะครับผมมีให้เลือกเยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบเล็กๆลงมานิดนึงนะครับ เป็นแบบใช้พื้นที่ในการวางโชว์น้อยนะครับ อันนี้จะราคา 420 บาทนี่ก็จะมีให้เลือกหลายธีมหลายแบบเช่นกันนะครับ นี่อย่างนี้เลย ธีมคริสต์มาสก็มี นี่นะครับ นี่เลยเป็นแบบ Snow Globe นะครับ เนี่ยเป็น Gogo Shop ก็จะมีสินค้าของธีม คริสต์มาส อยู่เยอะเลยนะครับ ในช่วงนี้ครับผม นี่ก็เป็นตัวอย่างของสินค้าจริงนะครับ ที่เขาประกอบแล้วก็นำมาจัด display โชว์ให้ดูกันเลยว่านี่ของจริงประกอบ ต่อมาเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยไซส์ประมาณเล็กกว่ามือผมอีกนะ นี่เลยขนาดเท่านี้นะครับ แล้วก็จะมีแบบอื่นๆนะครับผม เป็นรถเข็นขายดอกไม้ เป็น London bus เป็นรถไฟ แล้วก็เป็นพวก งานไม้นะครับ ประกอบเป็น object อื่นๆต่างๆนะครับผมมีลูกโลกอะไรแบบนี้ต่างๆ ก็คือ นี่มีให้เลือกซื้อกัน อยู่หลายแบบเช่นกันนะครับ นี่ มีบิ๊กเบนก็มี มี Tower Bridge ก็มีครับผมแบบนี้ เป็นงานไม้นะครับ เป็นงานไม้ที่แบบ ไม่ได้ลงสีนะ ก็คือเป็นสีไม้ แต่ถ้าลงสีแล้วก็จะมีเหมือนกันแบบนี้เป็นรถลอนดอนบัสรถไฟอะไรแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบ 3D puzzle เป็นจิ๊กซอว์3มิตินะครับ ที่เป็นไม้ครับผม หรือว่าเป็นพวก ดอกไม้ก็มีนี่ประกอบแล้วก็ เป็นดอกไม้ต่างๆก็ไปโชว์ประดับตกแต่งในห้องในบ้านกันได้แบบนี้นะครับ ดอกไม้ก็มีอยู่ หลายแบบหลายเวอร์ชันเช่นกันครับ เป็นดอกเดียวๆหรือจะเป็นแบบ เป็นดอกคู่เป็นช่ออะไรแบบนี้นะครับ ก็มีด้วย นี่ตรงนี้จะมีเป็นแบบธีมแมลงที่มีความเป็นหุ่นยนต์หน่อยนะครับ เป็น robot แบบนี้ อันนี้เป็นผีเสื้อเกาะอยู่บนกุหลาบ สวยมากๆเลยครับ หรือจะเป็นแมลงอื่นๆ ก็มีเช่นกันนะครับ พวกด้วงเนาะ แมลงปีกแข็งอะไรแบบนี้ครับ ก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนเป็นหุ่นยนต์ เป็นหุ่นยนต์แมลงหุ่นยนต์เป็น robot แบบนี้ครับ แล้วก็ item อื่นๆก็มีนะครับที่แบบ ประกอบแล้วก็ขยับได้แบบนี้ อันนี้เป็นเรือไวกิ้งไหมเนาะ แบบนี้นะครับผมขนาดใหญ่เลยนะ จะมีรถไฟ หรือจะเป็นแบบ อันนี้เป็นเหมือนเกมนะครับ เกม pinball ไหมนะไม่แน่ใจเรียกชื่อถูกไหมนะครับ แล้วก็ เป็นกล้องฟิล์มแบบนี้นะครับ โอ้อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นเหมือนแบบเป็น parallel world นะครับ เหมือนเป็นทางอ่ะ เป็นแบบ ที่จะให้ลูกบอลกลิ้งกลิ้ง เมื่อกี้เห็นภาพตัวอย่างแบบนะครับ เนี่ย ก็จะเป็นลูกบอลลูกเหล็กกลมๆเล็กๆนะครับ กลิ้งเข้าไปอยู่ในนี้ เนี่ยก็จะกลิ้งไปตามทางแบบนี้นะครับผม วนๆไป เหมือนเกมนะเหมือนเกมที่เราเคยเล่นแบบนี้ครับ แต่ว่า อันนี้เป็นแบบ นี่ เป็นไซส์ขนาดนี้นะครับ โอ้น่าสนใจมากมีแบบ มีไฟ มี แสง ในแต่ละธีมกันนะครับ โอ้โห ดูอลังการมากๆ น่าสนใจน่าสนใจ กล้องฟิล์มนะครับ มีไฟเปิดไฟได้ด้วย นี่ก็เป็นนาฬิกาเนาะนาฬิกาแขวนผนัง เรือไวกิ้ง เนี่ยเขาจะมีของแนวนี้เยอะเลยนะครับ เป็นแบบเป็นไม้ประกอบแล้วก็เหมือนเป็นเกม ที่ลูกบอลจะแบบ วิ่งไปตามทาง วนๆไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็กลับมาที่เดิมแล้วก็วิ่งไปอีกได้นะครับ เนี่ย ก็คือจะเป็นเกม แนว Mechanical แบบนี้อยู่หลายๆธีมเลยครับ หรือจะเป็นอื่นๆเป็น รถม้านะ เป็นรถไฟ เป็นมอเตอร์ไซค์ แบบนี้ก็มีด้วยนะครับนี่ของจริงเลยที่เขาประกอบแล้วแล้วก็มา โชว์ให้ดูกันนะครับ เนี่ยมันจะมีกลไกที่แบบขยับได้นะหมุนได้แบบนี้ครับ เมื่อกี้เป็นพวก 3D puzzle นะแต่ puzzle แบบปกติก็มีนะครับแบบจิ๊กซอว์ที่เป็นภาพปกติแบบนี้นะครับนี่ก็ตามตัวอย่างเลยครับผมเป็นภาพแนวแบบ art หน่อยเนาะภาพสวยๆแบบนี้ครับมี หลายภาพเลย หลายแบบแบบนี้นะครับให้เลือกกันได้นี่ก็เป็นตัวอย่างที่เขา ต่อจิ๊กซอว์เสร็จแล้วแล้วก็ นำมาโชว์ให้ดูกันนะครับเนี่ยก็จะมีหลายกล่องนะ หลายลายหลายธีมแบบนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้เลยเป็นโซนของ book nook นะครับที่จะเป็น ไว้วางบนชั้นหนังสือนะครับวางคั่นระหว่างหนังสือก็จะมี เป็นธีม สถานที่ต่างๆหรือเป็นแบบเป็นห้อง ต่างๆนะครับแบบนี้ ให้เลือกกันเยอะมากๆเลยโอ้นี่มีแบบ เป็นเรือเลยนะ เหมือนล่องในคลองใน มีเรือแบบนี้มีบ้านข้างแม่น้ำลำคลองแบบนี้นะครับ เนี่ยก็คือ มีให้เลือกกันเยอะมาก อันนี้สวยดีนะครับเนี่ยมีเป็นแบบรถไฟก็มีนะ ผมพามาทางโซนนี้กันต่อนะครับนี่โซนนี้ก็จะมีเป็นตัวอย่างให้ดูเลยว่า book nook เนี่ยเขาใช้กันยังไงก็คือจะวางแบบนี้นะครับบนชั้นหนังสือนี่ก็คือแบบ เป็น prop หนังสือเนาะแล้วก็เอาอันเนี้ยมาวางไว้คั่นแล้วก็เป็นแบบหนังสือวางไว้อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ช่วยตกแต่งให้แบบตู้หนังสือชั้นหนังสือของเราดู น่าสนใจนะไม่ได้มีแต่แบบสันหนังสือให้มองแบบนี้นะครับก็จะมีเป็นแบบอันนี้มาตกแต่งบน ชั้นหนังสือด้วยอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ดูแล้วก็เพลินๆไปอีกแบบนึงครับ ก็จะมีให้เลือกเยอะเลยครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็เป็นแบบเป็นบ้านจำลองห้องจำลองอันนี้ธีมคริสต์มาสนะครับ อันนี้คือมาใหม่เลยนะสำหรับช่วงคริสต์มาสแบบนี้ครับ นี่ น่ารักมากๆอันนี้นะครับ แล้วก็เป็น เวอร์ชันอื่นๆเป็นรูปแบบอื่นๆนะครับเป็นร้านขนมปัง หรือเป็นแบบการาจแบบนี้นะครับ เนี่ยก็มีอีก หลายหลายธีมเลยครับผมให้ได้ เลือกซื้อกัน ใครที่ชอบ ของจิ๋ว บ้านจิ๋วน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ ก็แนะนำเลยนะให้มาดูที่ร้าน Rolife นะครับผมเขามีของเยอะมากๆเลยครับ แล้วก็นอกจากพวกของจิ๋วบ้านจิ๋วแล้วนะครับ ของ Rolife เขาก็ยังมีเป็นกล่องสุ่มด้วย นี่ มีเป็นแบบโมเดลตัวใหญ่มาตั้งโชว์ให้ดูกันด้วยนะครับสำหรับ กล่องสุ่ม Art Toy แบบนี้นะครับ แล้วก็มีซีรีส์อื่นๆ ซีรีส์ต่างๆของ Rolife เขานะครับ ก็มา โชว์อยู่ตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่สนใจงาน Art Toy ของ Rolife นะครับใน ซีรีส์ต่างๆ จะเป็น feel แบบ มีความฟรุ้งฟริ้งเนาะ fairy tale แบบนี้ครับ เป็น character ต่างๆ feel แบบ character ในเทพนิยายอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมีหลาย ๆ ซีรีส์เลย เป็น character จีนๆแบบนี้นะครับผม อย่างซีรีส์นี้ก็จะสุ่มกล่องละ 420 บาทนะครับ อันนี้ก็ 420 บาท นี่ก็ 420 บาทนะครับผม ราคา rate ประมาณนี้นะครับผม อันนี้จะ 300 บาทนะครับ ก็ ราคาแตกต่างกันไปตามแต่ละซีรีส์นะครับ แต่ก็จะ rate ราคาประมาณนี้นะครับของ Rolife เขาครับ เนี่ยแบบนี้น่ารักดีเนาะ เนี่ยเป็นน้องต่างๆ นี่น่ารักดีเป็นแบบยืนบนน้ำพุแบบนี้ครับ ก็จะเป็น character ที่ Rolife เขาผลิตออกมาเนาะในซีรีส์ต่างๆ แบบนี้เป็นจีนๆนะครับผม character จีนๆเป็นน้องจีนแบบนี้ครับ น่ารักมากๆเลย โหซีรีส์นี้มี เยอะเลยอะมีหลายตัวเลยครับ สำหรับร้าน Rolife สาขา Siam Discovery ก็ขอพาชมกันคร่าวๆประมาณนี้ครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยครับ ผมขอฝากไลค์แชร์และ Subscribe ช่อง Kampanat Ton เพื่อไม่พลาดคลิปคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วเจอกันครับ